จุดธูปเทียนบูชา องค์พระปฏิมาวันทาพร้อมน้อมมนัสนมัสการพระบาทบง พระผู้ทรงทานพระอรหันต์สัมมาสัมพุทโธ นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหังโต สัมมาสัมพุทธัสสะ กราบฝ่าละอองธุลีพระบาทพระ อนันตชินะพระผู้พิชิตมา ข้าพระองค์ ขอสืบสานเอ่ยขับขานพุทธประวัติพระองค์ หากพลาดถลำน้ำคำร้องทรงด้วยลืมหลง ขอพระองค์ทรงเมตตา อีกขอ พระบุญญา พระศาสดาดลมาให้ข้า พระองค์นั้นเกิดปฏิภาณสว่างไสว จะแต่งจะร้องทำนองไหน ปัญญาจงลื่นไหลว่องไวยติบตาน จวบอาวสานพุทธประวัตินี้ขอเดชา พระบารมีพระจอมมุนีนี้มาช่วยนำให้สำเร็จตามเจตนาอันบริสุทธิ์ ด้วยเถิดพระพุทธเจ้าข้า ก่อนเรียงคำนำตัวอักษรเขียนเป็นกลอนนั้น ลูกขอประทานอนุญาตเถิดนา หากเอ่ยวจีมีความพลั้งพลาดขาดเขลาปัญญา ลูกขอขมาต่อองค์พระภควัน ขออัญเชิญพุทธประวัติพระพุทธองค์ อันล้ำเลิศคงทรงค่าอนันต์ มาร้องมาแต่งดังเจตจำนงบรรจงหาคำมาจำนั้น มุ่งหวังสร้างสรรค์ เพื่อถวายงานเป็นพุทธบูชา ปฐมแห่งคำอารัมภบทเถลิงนำกำหนด เป็นพจนาจะกล่าวถึงเมืองรุ่งเรืองจำรัดกรุงกบิลพัส มหานครามีพระจอมเจ้า กษัตราชื่อสุทโธทนะ นั้นครองธานีมีอัคระเบญจกัลยานามสิริมหามายาเป็นมเหสีทรงอัคระ นราธิบดีครอบครองธานีเป็นสุขนิรันดร์